ครับสวัสดีครับ ผมลุงทินนะครับวันนี้ก็ จะมา พูดง่ายๆมาสอนน้องนุ้ยนะครับ ตำส้มนะครับเดี๋ยวก่อนจะจะเรียนรู้กันนะครับนุ้ยมาจากไหนครับ
มาจากกรุงเทพค่ะ
อ๋อแล้วเคยเคยตำส้มบ้างยัง
นิดหน่อยค่ะตำทานเอง
ชอบชอบทานไหมโอเค
ชอบทานส้มตำและปลาร้าค่ะ
ทานทานปลาร้าโอเคนะนะทานได้นะ
ได้ ค่ะ
พี่ถามหน่อยได้ไหม
ค่ะ
พี่แก่มากไหม
ไม่ค่ะ
โอ้ครับเอานะครับเริ่มเลยนะครับ
ได้ค่ะ
อ่าอ่ะอันดับแรกพริกเลยครับนุ้ย
อันนี้เป็นรสชาติที่เป็นสูตรของพี่สุทินเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ดูคนอื่นมาเหมือนกันครับ
ได้ไหมคะ
เป็นขโมยสูตรเข้ามาไปแอบดูเขาทำ ต่อไปก็
กระเทียมนี่คือต้องเท่านี้เลยใช่ไหมคะ
คือพี่ชอบใส่ใบเทียมเยอะเพราะว่า มันเป็นสมุนไพร ใส่หอม
มาเติมอีกนิดนึง
ครับแล้วก็เริ่มเลยครับ อืม แม่ค้าแบบนี้นะต้องใส่เสื้อกล้าม
โชว์กล้ามใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องโชว์กล้ามเวลาตำ
ต้องเอาละเอียดมากไหมคะ
ละเอียดเพราะว่าเพราะว่าเอ่อตำให้มันได้เยอะที่สุดเพราะว่าไม่อยากให้มันมีลูกโดดเพราะว่าบางทีถ้าใครไปทานโดนที่มันไม่แหลกเนาะมันทำให้เผ็ดมาก ครับ
ต้องตำให้ละเอียดมาก
อ้าว ต่อไป นี้ ครับใช้มือเลย ตามต่อ
อันนี้ก็ต้องละเอียดเลยใช่ไหมคะ
ครับ อ่ะนุ้ยต่อไป
ได้ไหมคะ
ของของหนูไม่หวานใช่ไหมครับ
ไม่หวานมาก
เอาอีกนิดหน่อย
อีกนิดนึง
อีกนิดหน่อย
ได้ไหมคะ
อ่ะ อ่ะลองดูว่าโอเคไหม ครับ แล้วก็ นี่ก่อน อ่ะดูตักเลย
ประมาณนี้
ครับต้องตักให้มันผสมกันนะ
ค่ะ
สีเขียวกับสีเหลือง พอยัง
พอแล้วค่ะ
เราเรา เราทำให้มะเขือเทศมันแตกก่อน กดมันก่อน สีเขียวมันออกรสเปรี้ยวนะ สีเหลืองมันจะออกรส นิ่มๆหน่อย แล้วก็ คลุกให้มันเข้ากันครับ คลุก เข้ายัง
เอาละค่ะยังไม่ค่อยแตก ใช้กำลังเยอะมาก
ครับ
อันนี้หนูสังเกตเห็นว่าไม่มีผงชูรส
ใช่ครับ
เหตุผลที่ไม่ใช้ผงชูรสเพราะว่าอะไรคะ
เพราะเราใช้เครื่องเทศเยอะอยู่แล้วครับมันออกฤทธิ์ผงชูรสเอง ไอตัวมะเขือเนี่ยมันออกฤทธิ์คล้ายๆผงชูรสครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
ได้ยังโอเค อุ้ย
อันนี้ต้องใส่ปริมาณเท่าไหร่
เกือบเต็มครับ
เอาหมูประมาณนี้ได้ไหมคะ
อีก อ่ะพอ เยอะไปไหม เดี๋ยว เพราะหนูจะใส่ปลาร้าเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค ครับ อ่า ถ้าแบบนี้ เป็นคุณภาพดีมาก
แบบนี้ใช่ไหมคะ
นะ อันนี้ ใช่เดียวกันครับ
เหมือนกัน
จะกินได้ทั้งทั้งหมดเลยครับเปลือกก็กินได้
เปลือกที่ใส่ลงไปจะไม่มีรสขมใช่ไหมคะ
ไม่มีถ้าเป็นแบบนี้นะ อืม
ใส่นี่ไปเลยค่ะ
ใส่เลยครับ
นี่นะคะ
มีเม็ดไหมถ้ามีเม็ดเอาเม็ดออกไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ต่อไปก็ ปลาเยอะใช่ไหม อันนี้เขาสั่งมาก็อยากให้ปลาเยอะ
ได้
ครับ อืมหมูเอาก่อนเลยอะไร
ไว้ ตักได้เลยใช่ไหมคะ
พักได้เลยครับ
ใหญ่จังไม่ตักได้ไหมคะอันนี้นะคะ
อู้ครับเยอะแท้อ้าว โอเค อ้าวคลุกครับ โอเค เอา ไม่ต้องใส่เยอะนะ แค่นี้พอ
มีข้อมือ อยู่ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ตามเลยนะคะ
ครับ
ต้องตำนานหรือไม่นานแค่นี้แล้วใช่ไหมคะ
แค่นี้พอครับ อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ นี่ครับ
หนูต้องใช้ตอนไหน
ใส่จานนี้ก็ได้
ต้องละเอียดครับ ต้องเยอะใช่ไหมคะ
ครับ ได้ไหม
ได้ค่ะ
สี่อ่ะ ก็ อ่ะนะครับ อันนี้ ของผมกับของ
ของนุ้ยค่ะ
น้องนุ้ยครับ ครับผม อ่ะชิม เดี๋ยวพี่ชิมของนุ้ยก่อน โอเคไหม
ได้ค่ะ
พี่กิตโอเคเลยนะ
เออ
อ่า
จริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ ว่าหนูออกรสหนูหวานน้อยไง
โอเคเลยเหรอ
โอเคเลย
อ่าอย่างนี้พี่หน่อยก็ไล่ออกไม่ได้ดิ
ต้องจับเยอะ
ไม่ไม่
พี่หน่อยไม่ไล่หนูแล้วใช่ไหม
เอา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 
พ่อครัวเขา confirm แล้วนะ
คือคือของของน้องของนุ้ยเนี่ยจะหวานจะจะหวานน้อยเพราะฉะนั้นจะจะต่างจากของผมหน่อยผมจะหวานนำนิดหน่อย นุ้ยหวานน้อยรักษาสุขภาพเพราะว่า เดี๋ยวใส่ชุดไม่สวยเงอ
ขออนุญาต
เออ
เดี๋ยวพี่หน่อยไล่ออก
เงอ เห็นไหม
ใช่เหรอ
เอาเลยเลยชิม
มาเลยครับมาเลยครับ
จะได้ชิมของตัวเองด้วย
โอเค อืมมา